อยากขายจ้ะ <laughs> อยากขายจ้า สบายดีพี่น้องป้องปายนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทพี่น้อง ช่วงค่ำๆ ช่วงแลงๆ เห็นบ่พี่น้องทางหลังนี่ นี่คืออะไร ดอกดาวเรือง
ฝ่ายตลาดเหรอ
นี่คือฝ่ายตลาดจ้ะ อยากขายจ้ะพี่น้อง เอาผัวเอาเมียก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ะ ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ตอนนี้อยากขายจ้ะ สิพาไปขายผักพี่น้อง ผักก็อยากขาย ดอกไม้ก็อยากขายได้พี่น้อง เออ เนาะ เออ ก็สิแม่นแต่ว่า ซื้อไปใส่ข้าวหมากเบนดีกว่าพี่น้อง <laughs> เหลืองอร่ามเต็มหน้าเฮือนจ้ะ ตัวปลูกไม้นี่ก็เห็นบ่เนี่ย
ตัวปลูกไม้น่ะเป็นสีส้มเฮ้ย
เป็นสีส้ม เอ้า คือว่าตัวเหลืองกับส้มบ่แม่นบ่
บ่จ้า เขาหลอก
คุณหลอกดาว
คุณหลอกดาว หยังก็เฮ้ย พาขวัญกับเดซี่
เดซี่
บัดปลูกออกมาอันเดียวกัน
อันเดียวกันเบิดจ้า คุณหลอกดาวพี่น้อง <laughs> เขาหลอกขายพี่น้อง เขาหลอกขายให้บ่าวเอื้อจ้า ดอกไม้เนี่ย
แต่ก็บ่เป็นหยังเฮ้ย เป็นสีเดียวกันก็ดีคือกัน
เนาะ มันก็สวยเลย แต่ว่า เออ จ้ำนี่ แต่ว่าก็ใส่ผ้าขวัญนะ น่ะ
ดอกน้อยๆ นี่แหละ
เออ มาพี่น้องสิไปขายผักนะจ้า บาดนี้นะ ตอนนี้ผักของบ่าวเอื้อก็คือ ผักสีม่วงเพิ่นนะพอขายแล้วพี่น้องจ้า แต่ว่ายังบ่ได้เก็บ ฮะ เฮ็ดยามขายบ่พี่น้อง หรือว่าแนวใด เพราะว่าผักสีม่วงเพิ่นน่ะพอขายแล้วจ้า แต่ว่าบ่มีคนอันกินหลายปานใด ก็มีอยู่หั้นเด แต่ก็บ่หลายส่ำผักอันสลัดแบบบ้านเฮานี่นะพี่น้อง นี่ก็นานหนึ่งจ้า จะเบิ่ง เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังอันสิเริ่มแก่แล้วเด้พี่น้อง คันบ่มาซื้อเนี่ย ตัวนี้ก็คือเพิ่นปลูกใหม่เนาะ ตัวนี้นะใหญ่ไวแฮง สลัดอิตาลีเนี่ยใหญ่ไวแฮง บ่ได้มา 3 มื้อ ใกล้สิพอขายแล้วจ้า มันเน่าแล้วอันนี้นะพี่น้อง กาดแก้วเนี่ย กาดแก้วของบ่าวน้ำเพิ่นนี่ เริ่มเน่าแล้ว
โอ้ย เสียดาย
ส่ำหัวกะหล่ำพี่น้องเอ้ย สิบ่ว่าส่ำแนวใด มีแต่หัวบักใหญ่ๆ
สบายดี
สบายดีจ้า อยากขายเด้อพี่น้อง ตัวนี้ก็สิขายคือกันจ้า สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ สี่ห้าหนานเนี่ย แต่ว่ามีจองแล้วสองหนานแม่นบ่เฮ้ย ตัวอิตาลีนี่ เอาเบิดแล้ว เออ
ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาเบิดแล้ว
เบิดแล้วจ้า ยังเหลือแต่นี่พี่น้อง ซื้อซอยแน่ เนี่ย อีเรดโอ๊กใช่ไหม อีแหล่ๆ นี่พี่น้อง เรดโอ๊กเนี่ยจ้า เห็นบ่ทุกคน เป็นตากิน เป็นตายำ ยำสลัดแซ่บคือหยังนี่เด้อ นี่ มันบ่ทันได้แก่พี่น้อง กำลัง
กำลัง
กำลังพอกิน กำลังสิแก่ นะจ๊ะ
ไปให้เป็ดเฮาก็ได้
เอ้า ก็สิว่าไปให้เป็ดเด้อ หมากเล่นเพิ่นก็ซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ หมากเล่นเพิ่นก็อยากขายคือกันจ้า หน่วยใหญ่ๆ เลยทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน เห็นไหม วันนี้มาขายผักโดยเฉพาะจ้า ได้ แต่ก็มีงงมีงานอยู่ เขาก็สิมาเอาในนี่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนหมากถั่วเพิ่นก็เหียนรอเบิดแล้วจ้า หมากถั่วเพิ่นก็คือเหียนเบิดแล้ว เหียนเบิดแล้ว ก็สิได้เก็บอยู่จักอีกเทื่อหน้า คือสิเบิดยุคเบิดสมัยมันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เฮายันมันเบิดอยู่ เพราะเฮาสิมาบ้างบ่ให้เราหดแหละ
น่ะ มีแต่สิเบิดยุคมันเท่านั้นแหละ แต่ว่ามันยังเป็นดอกอยู่ใด
แต่ว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเล้งนี่มันขึ้นอยู่แล้วนี่
แต่ว่ายังเป็นดอกอยู่ได้พี่น้องนี่นะ คือแนวเนี้ย เห็นบ่ มันยังจ่อดอก แต่ว่าบ่อยากตึงเนาะ เฮ้ย มันเบิดอันนี้มันเลย
มันเหี่ยว เฮา เนี่ย หดน้ำอยู่ แต่ว่ามันเหี่ยว เบิ่งแน่แมงไม้นะ
เออ บ่แม่นแตนบ่ โอ้ สิมาหาสาวแตนใส่กันเด้อ
ที่นั่น
เนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิดแล้ว เออ หดดอกไม้เนาะ
เด้ รุ่นใหม่ขึ้นมาก็ได้ อันนี้มะถั่วเขียว
มะถั่วเขียว ถั่วฝักยาว
ฝักยาว แต่รุ่นเขียว
ได้พี่น้องเอ้ย สนใจสั่งจองกันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เรดโอ๊ก
เขียวไว้ เพราะว่ามันแดดมาใส่เลย
เนี่ย เห็นบ่ทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ แต่ว่าเขาเหมาเบิดแล้วจ้า สลัดอิตาลีนี่คือหมดแล้วนะ ยังเหลือแต่อีเรดโอ๊กอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคน เนาะ เบิ่งในกว่าเขียวอุ้มทุ่ม พอดีกินพี่น้องเอ้ย เนาะ มาพี่น้อง ถึงเวลาเอาของฟรีจ้า เพราะว่ามันเป็นดอกแล้วมันยาหดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันยังพออันต้มได้ผัดได้จ้า เฮาก็เลยสิเก็บเอานะ เฮ็ดจะได้จ้า ของเพิ่นน่ะปลูกแหละ บ่แม่นตั้งว่าวเด้อพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็นดอกแนวนี้ แก่โลด กินหยังก็บ่ได้ ตอนนี้ก็คือเก็บเอา ตัวมันอ่อนพี่น้องเอ้ย ตัวมันเป็นดอกนี่ก็ปะไว้ เอาหมาก เอาในมันไว้หว่านปีหน้านะจ๊ะ อยากอยู่ทุกคน มาเด้อ มาของฟรีนำกัน <laughs> เด้อ หมู่ว่าเก็บเอาโลด เฮาก็เก็บเอาแต่ว่าเฮ้ย จังนั้นแต่ว่าหมู่บอกก็สิเชื่อน้ำใจหมู่เนาะพี่น้อง ก็เก็บเอาแต่ว่า สิปฏิเสธมันก็บ่คือเด้เฮ้ย แม่นบ่ล่ะ โตมันนั่นแนวนี้เฮาก็บ่เอานะจ๊ะ เพราะว่ามันกำลังจะเป็น มันเป็นหมากแล้วเนี่ย เอาไว้เฮ็ดแนว ส่วนอย่างเงี้ย เก็บไปเลยจ้า เอาไปต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตานะจ๊ะ คั่วรสดี ยังกินได้อยู่ในเบื้องนี้อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย อ่อนๆ นะจ๊ะ อ่อนๆ เก็บอ้ายอ่อนๆ เก็บเอาสิน้อย พอได้มากินเนาะ เอาเมือวางหั่นน่ะก็กินเบิดเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย สวยงามจ้า มาเนาะ มันคือว่าอยากไก่บ่พี่น้อง เจ้าว่ามันไก่บ่ หรือว่าแนวใดเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆ กันละกันเนาะ ย่านบ่ได้ยินเสียง ขออนุญาตปรับกล้องสักเล็กน้อย เนี่ย ได้ไหมทุกคน ได้ไหมนะ ได้เนาะ หาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นบ่ ยังอ่อนอยู่จ้า ถึงว่าสิเป็นดอกลำยาวๆ เรียวๆ นี่ แต่ยังอ่อนอยู่เด้อ ได้แล้ว พอกินแล้วส่ำนี้ก็ได้ จะเก็บลงไปเพื่อละตุ๋ย จะตุ๋ยเนาะ แบ่งๆ กันกินจ้า ส่วนนางก็คือ เขาเอื้อยเอามันมาอีกรถหนึ่ง ก็เลยขนมันอยู่หั่นแม่นาง ตอนนี้ก็คือมาบ้านบ่าวเอื้อแล้วเนาะ นางก็ขนมาแล้ว นางก็สิไปออกไปหดสวนของนางนะจ๊ะ ธุรกิจ เก็บผักเก็บหญ้าเมือลวกกิน พอได้กินนำหมู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ของเจ้าของผัดบ่ง่าย ปลูกกะละบ่ได้ นานกันน้อยๆ เนี่ย มาได้กินเนาะ ดอกเหลืองอุ้ยหุยอยู่ ยับมาพี่น้อง ยับมานำกัน มาเก็บซอยนะแม่พี่น้อง เอาเมือผัด เมือต้ม เมือทอดกิน แต่ว่า <laughs> ทอดว่าซั่น เอาเมือผัดกินเนี่ย ยอดน้อยๆ นี่บ่ต้องเด็ดนะจ๊ะ ถิ่มเข้าหม้อผัดเลย ผัดใส่หมูใส่หมาก็ว่ากันไป ยังอ่อนอยู่อันนี้ก็ได้ กินได้ ได้พี่น้อง ของฟรีน่ะกินได้เบิดพี่น้อง <laughs> บ่ต้องตีว่ามันแก่ มันของฟรีน่ะเอาเลย ได้ เออเนาะก็อยากเป็นดอกเบิดเลยเด้อเนาะพี่น้อง ก็อยากเป็นดอกเบิดเป็นหยังเบิดเลยได้นี่นะ เหลือแต่ลำ เหลือแต่ลำก็กินลำจ้ะ เออนะเฮ้ย เบิดจากหยังเลยเด้อนี่เด้อ มาจ้า มาเก็บนำกัน จั่งแล้วไวพี่น้อง มื้อนี้ก็ตัดมันนำเจ๊ตุ๋ยเบิดมื้อ ตะกี้ว่าสิพากันไปแหย่มดแดงให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันไข่ตรงละบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ผัดตัดมันหากะแล้ว มันแล้วค่ำพี่น้อง ผ่านมัน ก็เลยบ่ได้พากันไปเนาะ มื้อใหม่ซะก่อนว่า มื้อใหม่จั่งสิพากันไปหาแหย่ไข่มดแดงให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าไข่มดแดงนี่มันตรงหรือบ่ หรือว่ายังเป็นไข่ลีบอยู่บ่ เนาะ จั่งรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิได้ไข่มดแดงหรือสิเฮาได้ไข่มดดำกันมื้อกินเนาะ ไข่มดแดงนี่ต้องแกงใส่ปลาข่อนะพี่น้อง แกงใส่ปลาข่อแซ่บๆ เขาว่าคักเนาะ เว้าไปก่อน จักสิได้หรือบ่ อันไข่มดแดงเพิ่นน่ะก็ได้ เว้าไปก่อน เดี๋ยว ขออนุญาตอย่ามาทางนี้จ้ะ ก็ยังพอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย คันเก็บผักเก็บหยังก็ดี แต่ว่าซุเพิ่นยาหดแล้วเพิ่นว่า เก็บเอาโลด เก็บเอาโลดก็เก็บเอาแต่ว่า เนาะ ก็ยังพอได้เก็บอยู่เด้อ บ่ลงบ่หลายก็ได้ ยอดอ่อนๆ นี่ผัดกินเนาะพี่น้อง ผัดกิน ต้มกินกับป่นกับแจ่ว แต่ว่า มาใส่เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องว่า มันยังเป็นตากินได้บ่ หรือว่าเอาไปให้เป็ดเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้า ยังแต่รุ่นส่ำเนี้ย เห็นบ่เนี่ย ยังรุ่นส่ำนี้ โอ้ยเนาะ มันบ่อยากโฟกัสเนาะ กล้องข้อยก็ได้ แต่ก็ยังกินได้อยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าหมู่ว่า ยาหดแล้ว เฮาก็เลยมาเก็บเอาเนาะ เนี่ย ยังรุ่นส่ำเนี้ย ตัวยาวๆ นี่เฮาก็บ่เอาจ้า เอาแต่ตัวน้อยๆ มันเนาะ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตขยับเขยื้อนกล้องสักเล็กน้อยนะจ๊ะ เนี่ย ยังกินได้อยู่เด้อ โอ๊ย โอ๊ย แก่แล้ว โอ้ กระเทินได้หักแล้วเอาซะ เนี่ย ยังกินได้อยู่จ้า เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นดอกน้อยๆ นี่ เนี่ย คือจังเสีย เห็นบ่ ยังอ่อนอยู่เลยพี่น้อง ยังสวยยังยังอยู่เด้อ ก็ยังกินได้อยู่เนาะ ของฟรีน่ะก็ว่ากินได้เบิดนั่นแหละ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ทุกคน ยังลำอวบๆ เลยจ้า เบิ่งจากทางกลางมานี่ คันแต่เป็นขาวๆ ลายๆ เนี่ยแม่นมันแก่ นี่คือตัวนี้อยากแก่แล้วนี่ คนเห็นบ่ ขาวแฮง ตัวนี้ยังอ่อนอยู่นะจ๊ะ เห็นไหม เออ จากความรู้มาแต่ไสดอก หากว่าไป คือทรงสิแม่นหั่นนะพี่น้อง เป็นดอกเป็นหยังไปเลยจ้า เนี่ย แต่ก็พอได้เก็บอยู่สิน้อยหนึ่งเนาะ ยังได้
มาโผล่เลยนะ
อันใด หมากถั่วตัวใดแห่งว่าสิปา
เป็นดอกงาม
เออ หั้นแล้วยังว่าเป็นดอกยามๆ อยู่ว่าสิปาซะบ่วะ
หมากกระดกดกก็เลยบ่อยากปา
สวยงาม
หมากถั่วตัวนี้ก็รักขึ้นเฮ้ย
โอ้ย เป็นกระแดดหัดคือแนวนี้แหล้ว มันสิเป็นซ้ำได้กันว่า แดดแท้
ข้าวก็ขายแพงขึ้น
อีกแล้วบ่ พาว่ามันคือแพงครับ บ่มีเงิน เพิ่นว่า
มีเงินก็ปลูกกินเอง
แต่นั่นแหละบ่เฮ้ย มันบ่อยากซื้อก็ได้บ่ ปลูกกินเอง อ้าว สิว่าได้ศึกษาไปเฮือนได้ก็ว่ามีแต่ว่าบ่มีเงิน แล้วว่าคันว่าบ่มีเงินเลย เท่านั้นแหละบ่
ถั่วนี่กำลังลามเครือเด้อ
ลามเครือกะมันเห็นเป็นดอกเป็นหมากพุทธกรจังว่า ตอนนี้ยังบ่ 100% ว่า เออ
มันบ่ได้ลงแล้ว
บ่ แต่ว่าแมงไม้นี่ก็อยากหลายอยู่นะเนาะเฮ้ย
ฮะ
แมงไม้น่ะก็อยากหลายอยู่เด้อเนาะ แมงเต่าทองน่ะ
หลายจ้ะ ยังบ่ได้ ของโตเด้ยังลามเครือขึ้นเต็มเลย
โอ้โห กันปลูกพร้อมโตพุ้นได้ ปลูกพร้อมอีตัวดำนั่น
ว้าว
เออ เธอปลูกสุดแรกเนาะ
สุดแรก
เออ
ปลูกน้ำล้าง
คือช่วงที่มันปลูกพร้อมอีอันตัวมัน
ตัวใด
ก็มาแตงนี่คือช่วงบ่
เออ ก็มาแตงนะแม่นอยู่ มือทิ่มแล้ว
มือทิ่มแล้วจ้า
จะไปถามหาหมากแตง
<laughs> โบกมือลาบ่ ปีหน้าเด้ยังสิปลูกอีกบ่บักแตงนั่น
ปลูกจ้า
เอ้า ยังบ่ได้ยอมบ่
แล้วแต่ปีใด
อีกแล้วบ่
บางปีหมากแตงได้แล้ว บางปีหมากถั่วบ่ได้ได้ได้
ยังบ่ยอมแพ้บ่
ปลูกแล้ววะยังบ่ได้ค่าตะข่ายอยู่
ตะข่ายละเท่าไหร่ตะข่ายละเท่าไหร่
โอ้ย2-3 แสนนี่แหละ
โอ้โห
ตะข่ายกับแพงกระเดาะ
หาบักทั่วมาหาบักแตงนะบ่ลามเครือให้ขึ้นซ้ำ
บ่ได้กินอยู่2-3หมาก
ได้กินแต่หมากมันตาย ตายมาบ
มันบ่แม่นมันตายเฮ้ยมันแบบว่า
เป็นอะไร
มันขึ้นมาแล้วมันบ่เป็นหมากให้เลยน่ะนะ พี่น้องเอ๋ยบ้านนี้ผักก็คือสิแพงขึ้นแล้วเนาะปลูกยากเนาะ
ปลูกยากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยากซื้อก็ฝากซื้อเด้อบัดนี้เด้อผักน่ะเด้อ เจ้าของเพิ่นสิขึ้นราคาแล้วเด้อ
เบิ่งนี่ได้มุงแล้วพี่น้อง
ได้มุงแล้วเบิ่ง นี่จ้ามุงสแลนแตนแล้วจ้า
เฮ้ยมุงแบบนี้หรือว่ามุงแบบอันนั้น
แบบซุ่ม
แบบมุงแบบมันวินหัวน่ะ หรือมุงแบบใด
หัวก็วิดหัวพู้นแหล้วคันว่าสิปลูกหลายเทื่อ
ก็มันสิหลายบ่มันก็ได้แค่รอบนี้แล้วก็รอบหน้ามันก็สิลงนาแหละฝนก็ตกก็หยังล่ะ
เนาะ เออก็แนวนี้แหละซะ เด้พี่น้องเห็นบ่
มุงเอาแนวนี้บ่
มุงอันนั้นนี่แหละ
จั่งบ่ได้ใช้ไม้หลาย
เออ มันยังบ่ได้หามุงหาไม้อะไรยังไง มุงแบบนี้กันแล้วจบวับข้าวเดียว
ไปได้แล้วก็เปิดเอาเนาะ
ได้แล้วก็เปิดเอาตัวใหม่ ยังพอได้เก็บอยู่ ยังพอได้กินมันอยู่เด้อแหนงมันนี่กันเด็ดถ้าได้เทื่อก็ยังบ่ได้เบิดเด้อ
อยู่มาเก็บเมื่อวาน
แหนง ไผไอ้จิ๋ว
บ่เก็บมาเก็บเมื่อวาน ยังพอได้อยู่คันหดน้ำ
เออก็ยังว่าพอได้ก็ยังว่าคันโหด
โตก็เด้อได้ฮักแล้วก็ฮักให้มันเบิดแหมมันต้นน้อย
เอาก็ฮักเบิดอยู่ก็มันแก่แล้วก็ป้ามันเป็นดอกเป็นหยังแต่ว่าเออเป็นหมากแต่ว่า
บ่ได้ ของเนี่ยว่าอยากได้ยอดไม้มัน
เออ
ฮักถิ่มมันเบิดนี่
ว่าได้ก็ได้
เอาฮักถิ่มมันเบิดแล้วก็มันก็สิได้ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวว่าเอออยากได้นายมันปลูกปีหน้า ปีฮื้อ
บ่ได้ในก็มีอยู่ก็ได้ซอง บ้านแหละ
หว่านแล้ว
ดีน่ะหนาหนึ่งน่ะ ลงมาแต่บ้านพอดี
เบิด
บ่คันมันบ่อั่น ว่าสิไปหั้นไปนี่หรือว่าสิเมือบ้านน่ะมันว่านแต่เฮิงแล้วมันปลูกแล้ว
ยังอือยาอือยาก็เมื่อบ้านนี้
เออมันโจกก็เมือบ้าน ก็เลยบ่อยากปลูกหลาย เพราะว่าปีก่อนน่ะเห็นบ่เมื่อนั่น ต้นไม้ใบหญ้าก็ตายไปหลายเติบ
จ้า
เขาเจ้าโหดให้บ่เบิด มันบ่คือตัวเองได้ ปีนี้ก็สิให้บ่จิ้ว
รับปากแล้ว
รับปากแล้ว ก็หลายร้อยอยู่เด้อเฮ้ย
เออ
ให้บ่จิ้วมาเบิ่งให้ทั้งเป็ดทั้งผัก ทั้งเช้าทั้งแลง
โหด
โหด
สาวแรงผู้
เอาก็เช้ากับเป็ดเฮ้ย
เออ
แลงกับเป็ด ให้บ่จิ้วเบิดเลย
สาวแรงเนาะเฮ้ย
หลายคนก็ถามอยู่ว่า
เป็ดกะเพิ่นกะเอาออกอันสิเบิดแน่แหละพี่น้องก็ยังบ่หลายยังแต่แม่พันธุ์เพิ่นนั่นแล้ว กับเป็ดน้อย4โต ก็ใช้แขกแล้วแต่ว่า
อันใด
เป็ดน้อย
เป็ดน้อย
เออ เป็ดหามนะ
ก็เราบ่เอาเด้มันนั่นมันยังโจรแฮงโพดเอาไว้จังนั้นนะเราบ่เอาเราก็เลยเอาไว้ อันเพิ่นว่าเอาก็เหี่ยวก็สิเบิดอันนั้นมันจังบ่ยาก
เนาะ มันยังโจร
เออมันยังโจรแล้วอะ
เป็ดจักเดือนนี่นะ
เป็ด3-4 เดือนนี้ เฮ้ย3-4 เดือนยังว่าเป็ดวัง เกี่ยวข้าว
หน่อย หลายเดือนเลยได้
3บ่3 เดือน เป็ด3 เดือน
เป็ด3 เดือนก็ได้ขายแล้วจ้าซ้ำกันกับเลี้ยงหมู
3-4 เดือนนั่นแหละอยู่แต่ประมาณนั้นแหละ
ตัวเนาะเฮ้ยกับลายเลี้ยงหมูน่ะก็ลายอยู่เด้อเนาะเฮ้ย
ฮะ
ลายเลี้ยงหมูน่ะก็ลายอยู่เด้อเนาะ ถ้ามันนั่นเลี้ยงได้นะ
เลี้ยงไหม เลี้ยงนะไหม
โอ้ทุนหลายเลี้ยงหมูนี่พี่น้องเอ้ย ขอยอมแพ้เลี้ยงหมูนี่
ทุนหลายก็บ่ได้ก็ได้หลายนะเฮ้ย
กำไรน่ะก็หลาย แต่ว่า
เฮ้ยเบิ่งไอ้แขกไปแอนจองน้ำอาเพชรเบิดแล้วเฮ้ย
อันใดหมูนะ
40-50 โต หมูน้อยนั่น
เออ
เขานั่น
เนาะ ว่าแล้วเขามีทุนมีฮอน เฮาพอบ่มีฮอนบ่มีฮอดทุน จักสิอาศัยซื้อหัวอาหาร จักสิอาศัยซื้อมาโตหมู ได้โอ้โอ้ล้ม ทับอันนี้ซะเด้อพี่น้อง ถือกล้องให้ป้าอาจนี่
เอาที่อยู่เธอนี่เด้อฉันสิหาเขาส่งอัน เครื่องให้
จ้า
ที่อยู่เธอนั่น
ที่อยู่
เออเอาในมันขึ้นนี่
เออ
ที่ข้ามไปเอาไก่
บ้านคืมเหรอ เนาะ ก็ยังได้เก็บอยู่จ้าเห็นไหม คน มาเด้อมาของฟรีเด้อ สำหรับใครที่อยากซื้อพงซื้อผักเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือว่าอยากซื้ออยู่แต่ว่า บ่ได้กินก็ซื้อแจกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยคันเฮ็ดยามขายมันสิได้ขายอยู่
บ่รู้ตัวนี้ฉันก็บ่มั่นใจเด้อยำน่ะเด้อ เพราะว่ามันบ่แม่นแนวกินกับ
เอาตัวเองก็อยากเอาผักออกแล้วว่ามันสิแก่เบิดเลย
อันน่ะ
หาวิธีสิ
หาวิธีบ่เฮ้ย
ทำยังไงผักจะได้ออก
เฮ็ดผักอบกรอบไง <laughs> มีแต่ผลไม้อบกรอบเรากับผักอบกรอบ เก็บผักจ้า เก็บผักพี่น้อง ก็อยากเบิดอยากหยังเลยเด้พี่น้อง อยากเบิดเลยจ้า เนาะ เนี่ย ก็ได้อยู่นะ เห็นไหม นะจ๊ะ ถุงหนึ่ง โอ้ย เนี่ย เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องจ้า อยากขายผักเรดโอ๊ก สีแหล่ๆ ม่วงๆ ออก สนใจ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ติ่งแต่งมาเลย <laughs> อยากขายจะอยากขายเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็โบกมือลาแล้วจ้า ติดตามคลิปหน้า ว่าเราจะไปไหนพรุ่งนี้กันนะจ๊ะ สบายดีจ้า